สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็ จะมาแนะนำหน่วยหนังกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ หน่วยนี้ก็คือศรีประทุม ภาพยนตร์นะครับ สำหรับ ภาพประกอบและก็คลิปบางส่วนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทางเจ้าของ คลิปแล้วก็ภาพจากทาง Facebook ด้วยนะครับที่ทางช่องของเรานะครับได้นำมา รวบรวมแล้วก็จะทำเป็นคลิปแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงในวันนี้นะครับ สำหรับหน่วยศรีประทุม ภาพยนตร์นั้นก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงนะครับที่ ใช้ด้วยระบบดิจิตอลนะครับ อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งระบบเสียงนั้นก็เป็นของประดิษฐ์เจริญซาวด์นะครับ ซึ่งในหน้างานปีนี้นะครับ แฟนๆหนังกลางแปลงนะครับหรือ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับก็ติดต่อศรีประทุม ภาพยนตร์กันได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อก็โทรไปสอบถามที่เบอร์นี้นะครับ ซึ่งทางผมเองก็ได้เบอร์มาจาก บนจอหนังของศรีประทุม ภาพยนตร์เองนะครับ ซึ่งปี สองห้าหกหก นี้นะครับก็ได้เตรียมหนังใหม่ๆนะครับไปคอย ต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ไทยจีนฝรั่งนะครับหนังเก่าหนังใหม่ก็ ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ ซึ่งศรีประทุม ภาพยนตร์นั้นก็ ยินดีรับใช้นะครับในราคาที่สบายกระเป๋าและก็ประหยัดสุดๆนะครับ ซึ่ง ทีมงานก็ มีหนังเยอะมากนะครับก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ สำหรับแฟนๆนะครับที่อยู่ในเขต โซนเพชรบุรีและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ในหน้างานปีนี้นะครับและก็ปีถัดๆไปนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับศรีประทุม ภาพยนตร์จังหวัดเพชรบุรีนะครับ สำหรับคลิปแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงในวันนี้ก็คงจะมีไม่มากนะครับ ก็จะแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกันเรื่อยๆนะครับซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่ก็ได้มาจาก ทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับทางช่องก็จะนำมารวบรวมไว้ที่ช่องที่นี่ให้ได้เยอะที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้ก็ มีประมาณสี่ร้อยกว่าหน่วยแล้วก็คลิปเกี่ยวกับหนังกลางแปลงก็ประมาณ หกร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับซึ่งแฟนๆก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากถึงนะครับ เอฟ ซี หนังกลางแปลงทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงของเราก็ กดติดตามกันไว้เลยนะครับจะมีมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ